จากนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดของพณท่านนายกรัฐมนตรี การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นนโยบายที่สำคัญยิ่งของรัฐบาลซึ่งตั้งเป้าหมายลดปัญหายาเสพติดได้อย่างมีนัยยะสำคัญภายในระยะเวลาหนึ่งปีเรื่องนี้เป็นเป้าหมายที่ใหญ่และท้าทายอย่างมากหากทำได้สำเร็จจะลดความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างมหาศาล ปฏิบัติการ Set Zero เดินหน้ากำจัดให้สิ้นยาเสพติด เป็นการเผาทำลายยาเสพติดของกลางครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด จำนวน สามร้อยสี่สิบ ตัน มากที่สุดเท่าที่เคยมีการเผาทำลายมาในประเทศไทย โดยมีขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ยาเสพติดของกลางก่อนนำไปเผาทำลายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่คลังยาเสพติดของกลางกองควบคุมวัตถุเสพติดสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานการขนย้ายยาเสพติดของกลางเพื่อเผาทำลาย การขนย้ายได้มีการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดทั้งทางบกและทางอากาศตลอดเส้นทางจากกระทรวงสาธารณสุขไปยังนิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการและส่งมอบให้แก่คณะทำงานด้านรักษาความปลอดภัยและทำลายยาเสพติดดำเนินการเผาทำลายโดยใช้ระบบเตาเผาอุณหภูมิสูง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียสทำให้เกิดการสลายตัวของโมเลกุลกลายเป็นคาร์บอนในระยะเวลาอันรวดเร็วและไม่ก่อให้เกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อม การเผาทำลายยาเสพติดของกลางครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด เป็นการเผาทำลายแบบมาราธอน ยี่สิบ วัน โดยเป็นยาเสพติดที่เก็บรักษาไว้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สองร้อยเก้าสิบ ตัน กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด บชปส สามสิบ ตัน และที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส ยี่สิบ ตัน จากทั้งหมด แปดแสนสามหมื่นหกพันแปดสิบเอ็ด คดี
ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งนี้ เป็นการเผาทำลายยาเสพติดของกลางครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ รวมกว่า สามร้อยสี่สิบ ตัน
เพราะฉะนั้นกลไกที่สำคัญก็คือเรื่องของทำอย่างไร ให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง แต่หน้าที่ที่เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ภายใต้ภาคีห้าเสาหลักทุกฝ่ายต้องทำงานประสานร่วมกัน ปลุกชุมชนให้เข้มแข็งเป็นหมุดหมายที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่จะสามารถป้องกัน บำบัดรักษาฟื้นฟูและปราบปรามยาเสพติดให้สิ้นซากได้
จากนโยบายที่มุ่งมั่น สู่การปฏิบัติที่เข้มแข็ง ปฏิบัติการ Set Zero เดินหน้ากำจัดให้สิ้นยาเสพติด